เป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ มัน พ่อของ
ลมเย็นเนาะ
น้ำมันผู้สาวเนาะผู้สาวได้ไปหลีในรถมัน
ที่มัน
โอ้ยน้ำค้างน้ำแนวผู้บ่าวก็ได้
ผู้บ่าวบ่
วันนี้เพิ่นเลยจับขังไว้ซะ
มันเป็นตัวอีหยังล่ะ
เรียกว่าอะไรนะไอ้พันธุ์อะไรนะ ไอ้
พิษบู
ตัวใหญ่มากไหม
โอ้ย
โอ้ย พิษบูเป็น
บ่
ซุกบ่อยู่
ตาย่านเด้พิษบูนี่
บักรุ่นซุกไปบ่อยู่นะครับ
พิษบูนี่ เพิ่นนี่ก็ได้อ้าปากสวดไผนี่บ่มีปล่อยเด้เพิ่นนี่
พี่ไอ้ไปให้แต่มักหมาทานให้แต่มักหมาซ้ำบัดนี้
มันยานแต่มันอาปากงับ
โอ้ยแต่พิษบูไม่เข้าใกล้ไม่ได้หรอก
เห็นหมองได้ก็ไปจับเธอได้เพิ่นน่ะ
อ้าวบอกว่า
อ้าหมากอีหยังนี่หมากบลูเบอร์รี่ธิดา
ว่าเลยแล้วนี่นะ
นี่ไง
ใบที่ใบพักกระโดน
ไม่
พี่อยากกินอย่างนี้หรือเปล่า
ธิดากินไหมเนี่ย
นั่นครับ
อ้าว
กินได้อยู่น่าจะกินไม่ได้นะ
มาดูดิ
ใบมันนั่น
เนียนบ่
กินแล้วท้องไหมเหมือนพ่อภูว่าวันนั้นน่ะ
หน่วยคือบอกว่า
กินไม่ได้ค่ะ
ใช่ไหม
โอ้พี่มังกรตรงนี้เหมือนจะปลาเยอะ
ใครบอกว่ากินไม่ได้
เอาเบ็ดหย่อนลงเลย
ไปหลาบเฮ้า
หมากบลูเบอร์รี่บอกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
หมักที่เบื่อค่ะ
หมากพี่เบือ
กินไม่ได้ค่ะ
โอ้ธิดาว่าหมากพี่เบือ
บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ ว้าว เข้ามาตรงนี้นะคะ
เราจะเห็นน้ำอยู่ไฮหน้าครับ
นี่คือยังพี่เอ็ด
เดี๋ยวเลย
ลำค่ะ
เห็นแต่ไม้อย่างเดียวเลย
ตัวไม้ถึง
โอ้
เพราะว่านี่ไม้นี่สวยของเลยนะมันลอย ใต้สะพาน
อะไรเนี่ย มันแก้วกินมันแก้วกินมันแก้วกินแล้ว
ไม้นี่สิบ่หมานกว่าบ่
โอ้ยหมาเสือ
วัดพระเจ้าใหญ่ลือชัยค่ะ
ไม้นี้จะไม่หมานกว่า บอกว่ายังไงก็สู้หมอ
แม่เจ้า แม่เจ้าใหญ่เลย
ไปสักที่อย่างเดียวตัวนี้
ใครพันไปพันมาทางอัน
มาทุกไม้
อำนาจจะเริ่มเก่าแม่มากราบไหว้ในเด้อค่ะวัดอำนาจ
ควร
นะคะ
วัดมากราบไหว้ในอยเด้อค่ะ
อืม
สวยมากนะคะแล้วก็
ทำไมมันจ่อยจัง
วันนี้ พี่ไอซ์
ใครจอย
พา อะไรนะ
ไม่ได้กินข้าวไหม
ว่าที่ท่านสสเป็นพ่อของพี่ไอซ์เองค่ะมาอันมาว่าเรื่องนะคะบัดนี้ เพราะว่าอันมานี่แล้วมันมีคนเรียนรามพี่ไอซ์นะคะ
เมื่อไหร่จะพูดถ่องสักที
แต่คือหมาอะไร
พูดมาตั้งนานยังไม่ถ่องอยู่
อันอยู่นี่เหรอ
หมาตามหมาสายพันธุ์ดุด้วยนะคะ
อ่านอยู่
มาอัน
ก็จะได้แต่ละคำบ่
พี่ภูค่ะ
เดินเข้าไปเลยลูกไปเข้าไปชมถ้ำกัน เข้าไปชมถ้ำเลย
ถ้ำพญานาคบ่
ชมถ้ำกันนะคะ
ไปดูถ้ำพญานาค
แม่เขาพ่อเมย์
ไปเข้าไปดูเลย
ถ่ายคลิปได้ไหมคะ
ถ่ายคลิป ไปดูถ้ำพญานาคกัน
เดินเข้าไปเลย ไปกราบก่อนนะลูกไปถึง
พี่ดากับพี่มังกรไปดูถ้ำพญานาค โอ้โหสวยมากเลย กราบก่อนลูก สวยมากเลย โอ้โห นี่คือถ้ำพญานาคอยู่วัดพระเจ้าใหญ่ลือชัยแม่นบ้านน้องพึ่ง
วัดอำนาจ
วัดอำนาจ
อำนาจที่เมืองลืออำนาจ
ที่เมืองลืออำนาจเนาะ ให้ Google พาไป
เจ้าใหญ่ลือชัย
บ้านอำนาจ ตำบลวัดอำนาจ อำเภอตำบลอำนาจ เรืออำนาจอำเภอเรืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญค่ะอำนาจ
หาอำนาจค่ะ ถ้ำพญานาคสวยมากเลย
ที่เมืองเหนืออำนาจ วัดอำนาจ แห่ง Google พา
เดินทีนี้
ไปทางไหนได้
เนาะเนาะ
อันนี้คืออะไรนะพี่มังกร หินเขี้ยว
นี่จะกลับ
หนุมาน
ถือให้แม่ก่อน ไม่ต้องถ่ายแม่นะ
ไปค่ะ
ที่เมืองลืออำนาจ ปักหมุดวัดอำนาจ ให้ Google พาไป มากราบขอพรพระเจ้าใหญ่ลือชัย
ไหน ไปไหนละ ตรงนี้ก็เดินไปได้ใช่ไหม เนาะ ตรงนี้ถ้ำเป็นถ้ำ ตรงนี้คือถ้ำพญานาคใช่ไหมโอ้โห ตรงนี้คือถ้ำพญานาคค่ะ สวยมากเลยอ่ะ
โอ้ มันมีแค่นั้น
มาตอนที่แล้วไม่เห็นบอกพี่เจี๊ยบไม่ได้เข้ามาเหรอ
มันไม่มาอ๋อ
เหรอ
นึกว่ามีแค่นี้นึกว่ามีแต่ข้างนอก
โอ้สวยมากเลย
มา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 
สวยมากเลย
น้องธิดาน้องค่อยพูดนะ มันไม่ได้อยู่ดีดอก เดี๋ยวก็ทาเดี๋ยวก็ทาอยู่
เว้ากับโทรศัพท์ก่อนเว้ากับโทรศัพท์ก็เป็นเนาะ
จมเป็นเป็น
อืม จับให้แม่หน่อยแม่จะกลับ
บ๊ายบายค่ะ พี่มังกรจะเสี่ยงเลขนะคะเสี่ยงเลขไปดูนะ หนึ่ง หนึ่งนะคะจะนะคะหนึ่ง สอง สาม หนึ่งสาม
หนูได้อะไรอ่ะลูก มังกรไหนดูสิ
36
ทำอะไรกันอ่ะ
ไหน
ไหนได้ตัวไหนอ่ะ
ตัวไหนมาก่อน
156ป่ะลูก
1 3 6
1 แล้วก็ 3แล้วก็6 136
นะ
อันนี้มังกรจับใช่ไหม
โอ้โห เดี๋ยวจะพาทุกคน
พี่มังกรจับไหได้ไอจับไหได้ 136วันนี้นะ
ข้างล่าง
โอ้ดูถ้ำสวยมากเลยนะ โอ้
<laughs>
อะไรอ่ะ สวยมากเลยค่ะ
ปานนั้นบ่เคยมา
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ถามว่าทางลง
ไม่ธิดาเข้ามาแล้วบอกเคยเข้ามาแล้วยัง
สวยแล้วค่ะ
ถามอย่างดีตรงนี้ทางขึ้นใช่ไหมใช่ครับมันแบบ มันเคยมา
งามแห้งอ่ะอันนี้คือถ้ำพญานาคค่ะ ถ้ำพญานาควัดอำนาจ
ไม่ต้องเดิน
ใช่ ประตูบอก เป็นอย่างเป็นหินปูนบอก
ใช่ครับเป็นปูน
ปาดนะ
เป็นงาน
สวยมากเลยงามแห้ง
จับเลยครับ
ก็เลยได้ธิดาหน่อยมาเลยได้ธิดาเล่าแค่ สำหรับคนที่บอกว่าไม่มีตัวจะซื้อนะคะเชิญทางนี้ค่ะ
ไม่พี่มังกรจับเมื่อกี้ได้ไง
ชอบตัวไหนเลือกเอาเลยค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
สำหรับพ่อหวยก็แล้วกันมีแนวมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่าครับ
ของฝากของตอนค่ะ
อยากจะผู้มากของดอกเนาะ
งามแห้งค่ะ
เอา
มึงเอาบาท มักก็ได้ซื้อว่า
มันไผมันมันเด้อ
วันนี้หวยลาวนะ
มันไผมันมัน
ปาด
มา
งามงามงามค่ะงามแห้ง
วัดอำนาจนี่ครับ แต่ว่า
ขอเชิญร่วมทำบุญ เพื่อเป็นปัจจัย ในการจัดทำภัตตาหารถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ภายในวัดขอให้ทุกท่านที่มาร่วมทำบุญจงมั่งมีเงินทอง มีอยู่มีกินมีใช้
งามงามงาม
ของสินได้ล่ะ
ร่ำรวยร่ำรวย
ของสินได้ล่ะ
แล้วก็จะทะลุประตูข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้โห
ว้าว
ว้าวทะลุแล
นี่ไง้ตรงที่เรารำหรือเปล่า
ว ทะลุแล้ว